พี่ภูผาออกมาแล้วครับ โอ้โห ตัวโตมาก โตขึ้น หล่อนะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนหลงป่าทุกคนนะครับ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่กิโลเมตรที่ สามสิบสอง ตรงใกล้ๆกับโป่งอาจารย์แมวนะครับ เจอเจ้าหน้าที่โบกรถ เพื่อให้หยุดรถนะครับ สังเกตดูนะครับ มีเจ้าหน้าที่สองฝั่ง เจ้าหน้าที่ฝั่งขาลงและเจ้าหน้าที่ฝั่งขาขึ้น ก็บอกให้พวกเราหยุดรถรอ น่าจะเป็นช้างป่านะครับแต่พวกเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวไหน ทุกคนก็หยุดรถอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เขาน่าจะอยู่ฝั่งขวามือดูจากต้นไม้ไหวๆ ตรงนั้นเห็นงาน้อยๆไหมครับทุกคน แต่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ แต่ดูแล้วเป็นช้างพลาย ตัวไม่ใหญ่มาก มีงา อาจจะเป็นพี่กุนเชียงหรือพี่ภูผาก็ได้ แต่แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นพี่ภูผาแน่นอน เพราะว่าโขลงแม่ด้วนอยู่ใกล้ๆกันแถวนี้ แต่ภูผาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับ ก็เลยออกจากโขลงบ่อยมาก ชอบแอบหนีแม่มาเที่ยว หรืออาจจะเป็นเพราะมีช้างพลายเข้าโขลงแม่ด้วน ภูผาก็เลยกลัวช้างตัวใหญ่ จึงได้ออกมาเดินเล่นตัวเดียว ตอนนี้ช้างตัวที่เรากำลังพูดถึงกำลังกินใบไม้อยู่ข้างทาง ยังไม่รู้จริงๆว่าตัวไหนนะครับ สำหรับใครที่ขับรถไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กรุณาใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือถ้ายิ่งช้ากว่านี้ได้ก็ยิ่งดีครับ เพราะที่นี่คือบ้านของสัตว์ป่า ออกมาแล้วออกมาแล้ว ช้างออกมาแล้วครับ ดูไกลๆน่าจะเป็นพลายภูผานะ ภูผาโตเป็นหนุ่มแล้ว ขนาดดูไกลๆเขาก็ยังดูตัวใหญ่แล้วนะครับ แต่ให้ออกมาเต็มตัวก่อนเราถึงจะมั่นใจได้ว่าเป็นภูผาแน่นอน สวัสดีครับ พี่พลาย น้องพลาย ในระหว่างนี้เราก็ต้องรักษาระยะห่างเขา ทั้งด้านขาขึ้นและขาลง แอดมินอยู่ห่างจากช้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากน้ำตกเหวนรก ที่มาดูแลความปลอดภัยให้ทั้งคนและช้าง และให้พวกเรารักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยไกลมากๆครับ สำหรับช้างที่กินอยู่ข้างถนนแบบนี้ เรายังไม่ควรสวนทางไปนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าด้านขวาข้างในมีโขลงอยู่หรือเปล่า หรือช้างจะวิ่งไล่รถแล้วก็เกิดอันตรายหรือเปล่าครับ สำหรับพลายภูผาช่วงนี้ออกโชว์ตัวบ่อย เพราะว่าโขลงแม่ด้วนขึ้นมาด้านบนแล้ว แต่เป็นธรรมดาสำหรับช้างหนุ่ม ช้างที่กำลังโตจะไม่ชอบอยู่กับโขลง จะชอบเดินเล่นตัวเดียว นั่นก็เพราะว่าเป็นไปตามสัญชาตญาณธรรมชาติ ที่วันใดวันหนึ่งช้างพลายทุกตัวต้องได้ออกจากโขลง มีหลายท่านหลายคนถามแอดมินมาว่า ช้างพลายเมื่อออกจากโขลงแล้ว เขาจะสามารถจำโขลงตัวเองได้หรือเปล่า แอดมินเคยเจอช้างหลายตัวที่เป็นช้างพลาย เมื่อเขาโตแล้วเขาจะสามารถกลับเข้าไปเยี่ยมโขลงได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าแม่ปลาแหรกหรือแม่ใหญ่ในโขลงอนุญาตให้ช้างพลายตัวนั้นเข้าโขลงหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น พลายเมคาฟ้าแวบๆ โตแล้วก็ยังสามารถกลับเข้าไปเดินกับโขลงแม่ขนายหางยาวได้ ซึ่งแอดมินคาดว่า พลายเมคาฟ้าแวบๆ เป็นลูกเป็นหลานของแม่ขนายหางยาวครับ เพราะช่วงนี้อยู่กับแม่ขนายตลอดเลย อีกตัวหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นช้างพลายตัวใหญ่และกลับเข้าโขลงได้ก็คือ พี่พลายโวยวายครับ หลังจากที่เรารอได้ไม่นาน ช้างพลายภูผาก็เดินออกมาข้างทางครับ สวัสดีครับพี่ภูผา โอ้โห โตขึ้นเยอะเลยหล่อนะเนี่ย ดูไปดูมาภูผาก็เหมือนแม่ด้วนเหมือนกันเนาะ ถ้าไม่มีงาเนี่ย น่าจะเป็นแม่ด้วนเลยแหละ ภูผาก็คือแม่ด้วนแบบฉบับมีงา สำหรับช้างพลายแบบนี้เวลาเขาออกมาด้านนอก หรือออกมาเดินถนนจะค่อนข้างเดาใจยาก เพราะว่าช้างพลายน้อยจะเดินไม่เป็นแพทเทิร์นเหมือนช้างโขลง ช้างโขลงเขาจะมีทิศทางการเดินที่มุ่งมั่น เดินไปในทิศทางเดียวไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลง เขาจะไม่เดินวกไปวนมาครับ หากไม่มีเหตุอันควร เช่น มีช้างพลายไล่ตามหลัง เขาก็จะเดินสับขาหลอกเหมือนกัน แต่ช้างพลายน้อยแบบนี้ คิดจะเดินขึ้นก็เดิน คิดจะเดินลงก็เดินครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะทำงานลำบากมากๆ เพราะว่าปริมาณรถบนเขาใหญ่ในวันหยุดแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ บางครั้งเป็นจุดโค้ง เป็นจุดอับแสง เป็นจุดอับสายตา รถที่มาก็จะไม่สามารถมองเห็นด้านหน้าได้ บางครั้งเราเข้าโค้งไปจะเป็นระยะกระชั้นชิดที่ช้างยืนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ให้ใช้ความเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าหากเราเข้าโค้งไป เราจะได้เบรกได้ทันนะครับ แล้วก็หากเจอช้างเดินมาแบบนี้ ถ้าเรามีจังหวะที่จะสามารถเคลื่อนรถได้ ก็พยายามเคลื่อนรถไปให้เร็วที่สุด อย่ามัวแต่จอดถ่ายรูป แล้วก็ช้างอาจจะทำร้ายรถเราก็ได้ครับ พี่ภูผาไม่ค่อยทำอะไรรถ เพราะว่าพี่ภูผานิสัยดีมาก หลังจากนั้นพี่ภูผาก็เข้าป่าไปครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี คนหลงป่าที่ดูจนจบนะครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย วัยรุ่นหลงป่า มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ